สวัสดีค่ะ ใช่ไหมนะ เปิดวาร์ปแฟนหนุ่มบัวนลินทิพย์หล่อละมุนเกินต้าน ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบัวนลินทิพย์ที่มีผลงานการแสดงให้เห็นอย่างหลากหลาย แฟนๆรอติดตามชมกันได้เลย เรียกว่า Lucky in Game สุดๆในตอนนี้ ในส่วนเรื่องราวของหัวใจนั้นเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าขอเก็บไว้ ยังเป็นเรื่องราวดีๆ โดยบอกว่าสถานะของเธอคือหัวใจไม่ว่างแล้ว มีหนุ่มคนพิเศษเข้ามาเคียงข้างดูแลไม่ห่าง ล่าสุดทำเอาฮือฮากับหนุ่มหล่อที่นั่งข้างสาวบัว ระหว่างสังสรรค์กับก๊วนเพื่อนๆ และภาพที่บัวเช็คอินที่ญี่ปุ่น และมีหนุ่มหน้าคุ้นๆเช็คอินในสถานที่เดียว พร้อมกับเป็นช่างภาพส่วนตัวให้อีกต่างหาก งานนี้ไม่รู้ว่าหนุ่มคนนี้เป็นคนพิเศษของบัวหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆในคอมเมนต์ของแฟนคลับต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เป็นคู่ที่เหมาะสมมาก ส่วนจะใช่แฟนหนุ่มหรือเพื่อนสนิทในก๊วน ก็ต้องรอให้สาวบัวออกมาให้คำตอบเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ